อยากให้อีกฝ่ายทำอะไร ให้ใช้การขออย่างสุภาพ ไม่ใช่การออกคำสั่ง การที่คนสองคนมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็ย่อมมีเรื่องที่ต้องการให้อีกฝ่ายทำบางสิ่งบางอย่างให้ อย่างเช่น ล้างจานให้หน่อย ทำกับข้าวให้หน่อย เก็บของให้หน่อย ตากผ้าให้หน่อย ไปซื้อของให้หน่อย ดูลูกให้หน่อย ทำความสะอาดบ้านให้หน่อย เป็นต้น จงจำกฎข้อหนึ่งไว้ว่า ในชีวิตข้างนอก แต่ละคนอาจมีหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานที่แตกต่างกัน หรือมีชื่อเสียงการยอมรับทางสังคมที่แตกต่างกัน แต่ในฐานะคู่รัก คุณคือคนที่มีความเสมอภาคกัน ในฐานะคู่รัก คุณเสมอภาคกันที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างให้ด้วยความรัก ไม่ใช่ทำเพราะถูกบังคับ หรือต้องจำยอม หรือการที่อีกฝ่ายคิดว่าเป็นหน้าที่โดยที่อีกฝ่ายก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น หน้าที่ในการทำบางสิ่งบางอย่างให้กันของคู่รัก เป็นเรื่องของคุณสองคน ไม่ใช่การทำให้เหมือนพ่อแม่ หรือทำให้เหมือนคู่อื่นๆ หรือทำตามความคิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น การที่คุณเป็นแฟนกันไม่ได้แปลว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะบังคับคู่รักของคุณได้ เหมือนตอนที่คุณจะรักกัน คุณก็ไม่ได้โดนบังคับให้รัก แต่คุณตัดสินใจที่จะรัก แต่แน่นอนในชีวิตคู่ก็ต้องมีเรื่องให้เราต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะทำให้รักเติบโต ฉะนั้นถ้าคุณอยากให้อีกฝ่ายทำอะไร ให้คุณใช้การร้องขออย่างสุภาพ ไม่ใช่การออกคำสั่ง ซึ่งในตอนท้ายคลิป ผมจะมียกตัวอย่างถึงความแตกต่างให้ฟังนะครับ ระหว่างการร้องขออย่างสุภาพ และการออกคำสั่ง แต่ในตอนนี้ผมจะขออธิบายให้เข้าใจก่อนว่าคำว่าการร้องขออย่างสุภาพ จริงๆแล้วมันมีความหมายแฝงอยู่ในนั้นว่าอะไร และการออกคำสั่งมันมีความหมายแฝงอยู่ในนั้นว่าอะไร การพูดร้องขออย่างสุภาพ เหมือนเป็นการพูดเปิดโอกาสให้อีกฝ่าย ได้มีโอกาสตัดสินใจที่จะแสดงความรักกลับมาให้เรา ให้คู่รักของเราได้แสดงออกกลับมาว่า เขาใส่ใจและอยากทำในสิ่งที่ทำให้เราชื่นใจ ด้วยการตอบกลับเรื่องที่เราร้องขอ ส่วนฝ่ายที่ร้องขอก็ได้มีโอกาสรับรู้ความรักของอีกฝ่าย จากการตอบรับในสิ่งที่เราร้องขอไป แบบนี้ทั้งสองฝ่ายจะมีความสุขครับ เพราะเกิดการสื่อสารความรักซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากใช้การออกคำสั่ง การออกคำสั่งหมายถึงการบังคับให้อีกฝ่ายต้องทำโดยที่ไม่มีทางเลือก ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถ้าไม่ทำจะเกิดความไม่พอใจหรือเกิดการลงโทษอะไรบางอย่าง การทำแบบนี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ตัดสินใจที่จะแสดงความรักกลับมา และยิ่งไปกว่านั้น ฝ่ายที่ถูกบังคับจะไม่อยากแสดงความรักและยิ่งอยากจะถามหาความรักจากอีกฝ่ายเสียด้วยซ้ำสิ่งนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงและเกิดการทะเลาะกันบ่อยครั้งของหลายคู่เพราะความรักไม่ได้เกิดขึ้นจากการบังคับคนเราไม่อาจบังคับเอาความรักจากใครได้ถึงแม้จะทำให้ก็ทำให้ด้วยเพราะเหตุผลอื่นเช่นความกลัวความรู้สึกว่าไม่อยากมีปัญหาหรือเหตุผลอื่นๆแต่ไม่ใช่เพราะความรักอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าที่ทำก็เพราะรักแหละหรือบางคนก็ถูกอีกฝ่ายอ้างว่าคุณยังรักฉันไหมถ้ายังรักอยู่ก็ต้องทำสิถ้าไม่ได้ทำแปลว่าคุณไม่รักแล้วใช่ครับ เขาอาจจะทำให้คุณแต่ก็เพราะความรักจากอดีตที่สะสมมาต่างหากแต่การถูกบังคับจะไม่เติมความรักใหม่และมีแต่การใช้ความรักเก่าให้หมดไป ทีนี้มาลองดูตัวอย่างการร้องขออย่างสุภาพและการออกคำสั่งดูนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรเช่นถ้าคุณอยากให้แฟนล้างจานให้การร้องขออย่างสุภาพคุณอาจจะพูดว่าที่รักคุณช่วยล้างจานหลังกินข้าวมื้อนี้เสร็จได้ไหมคะแต่ถ้าคุณออกคำสั่งคุณจะพูดว่ากินข้าวเสร็จแล้วล้างจานให้เรียบร้อยด้วยนะแบบนี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้แฟนได้ตัดสินใจแสดงความรักกลับมาแถมยังรู้สึกไม่อยากทำอีกด้วยหรือถ้าคุณอยากให้แฟนทำอาหารอร่อยๆให้การร้องขออย่างสุภาพคุณอาจจะพูดว่าที่รักคุณช่วยทำกระเพราสูตรเด็ดแบบวันนั้นให้ผมทานอีกได้ไหมครับ แต่ถ้าคุณออกคำสั่งคุณอาจจะพูดว่าหิวข้าวแล้วทำกระเพราอร่อยๆมาให้กินหน่อยแบบนี้นอกจากแฟนคุณจะไม่อยากทำให้แล้วแฟนคุณคงอยากจะบอกว่าไปหากินเองก็แล้วกันหรืออยากจะเอาข้าวที่เหลือจากเจ้าตูบมาคลุกให้กินเสียนี่ หรือปกติถ้าคุณต้องเป็นคนดูแลลูกในตอนกลางคืน แล้ววันนั้นคุณไม่สามารถดูแลลูกได้การร้องขออย่างสุภาพคุณอาจจะพูดว่าที่รักวันนี้ผมมีงานด่วนต้องทำคืนนี้คุณช่วยดูลูกแทนผมได้ไหมครับแต่ถ้าคุณออกคำสั่งคุณจะพูดว่า คืนนี้ดูแลลูกให้หน่อยนะผมมีงานต้องทำแบบนี้ภรรยาคงต้องทำด้วยภาระจำยอมไม่ได้เปิดโอกาสให้ภรรยาได้ทำบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อเป็นการแสดงความรักกลับไปให้สามีหรือถ้าคุณอยากให้แฟนตัดหญ้าให้ในวันหยุดการร้องขออย่างสุภาพคุณอาจจะพูดว่าตัวเองวันหยุดนี้ตัวเองพอมีเวลาตัดหญ้าที่สนามบ้านเราไหมคะแต่ถ้าคุณออกคำสั่งคุณจะพูดว่าวันหยุดนี้ถ้าคุณยังไม่ตัดหญ้าฉันคงถูกงูฉกตายคาสนามสักวันแบบนี้นอกจากแฟนจะไม่อยากทำให้แล้วยังรู้สึกว่า ให้มันฉกตายไปเลยแล้วกันฉะนั้นถ้าคุณอยากให้อีกฝ่ายทำอะไรให้ใช้การร้องขออย่างสุภาพเพื่อเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ตัดสินใจทำอะไรด้วยความรู้สึกที่ดีนี่คือการแสดงความรักของทั้งคู่อย่างหนึ่งและถ้าหากทั้งคู่เกิดความรู้สึกดีๆจากการร้องขอและการตอบกลับการร้องขอ สิ่งนี้นอกจากจะช่วยให้เรื่องที่ร้องขอสำเร็จราบรื่นแล้ว ยังช่วยให้คุณทั้งคู่ได้มีโอกาสเติมเต็มความรักให้กัน จากการได้ทำสิ่งดีๆให้กันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เติบโต ฉะนั้นอย่าลืมว่าการร้องขออย่างสุภาพจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เติบโตได้นะครับ แต่ถ้าทำในทางตรงกันข้าม นอกจากจะไม่เติบโตแล้ว ยังทำให้ความรักที่มีอยู่ค่อยๆลดลงด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการร้องขออย่างสุภาพ หรือการถูกการออกคำสั่ง มีประสบการณ์ และมีมุมมองที่เป็นประโยชน์อย่างไรบ้าง ก็ช่วยแบ่งปันให้ผมกับเพื่อนๆได้อ่านกันทีนะครับ สุดท้ายนี้ซีรีส์เรื่องคำพูดที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังมีตอนสุดท้ายครับ จะเป็นเรื่องของการพูดยกย่องชมเชยคู่รักของเราในที่สาธารณะครับ รายละเอียดและตัวอย่างของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ก็ติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆชอบสาระความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย